เจ็ดโมง วันแรกไปบรรยายที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน วันแรกอาจจะยังไม่ได้บรรยายไปช่วย เมื่อวาน ต้อนรับท่านมทสาม เดินลิอะไรกันถึงประมาณตีหนึ่ง เที่ยงคืนกว่าตีหนึ่ง หลังจากนั้นก็
โอ้โห งานหยาบเลย ต้องไปหาลายเดิมถ้าไม่ เราก็ต้องซื้อซื้อไฟและปูใหม่ทั้งหมด
ไฟเนี่ย แต่เป็น
จะดังสูงสูงมาแต่ถ้าเกิดโค้งครับพี่ตัดท่อ
ขออีกทีนึงไหมคะ
ถ้าท่อลมรั่วถ้ารั่วแล้วมีเสียงก็ได้ยินครับ ครับ
เอ่อ
คอมแอร์อย่างเงี้ย หม้อแปลงไฟฟ้า
แปลงไฟฟ้าได้ยินว่าแปลงไฟฟ้า
พอดีอะ
ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ มานำเสนออีกตัวหนึ่งครับ แต่อันนี้ผมแบบนี้ด้วย สี่ร้อย
นี่
ตัวจิ้ม จิ้มขามาจิ้มท่อ
หายไปไหนด้วยตอนนี้
อ่า
เลิกลากเลิกลากแล้ววิทยากรไว้ว่าวันนี้จะต้องไปฟังเสียงท่อรั่วก็เลยต้องทำจุดไว้ ยู เอช เอ็ม ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไอ้ท่อเส้นนี้หักนี่หรอ <laughs> ต้อง ได้ยินไหมครับทางด้านโน้น